สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมา เพาะมะม่วงนะคะ เป็นมะม่วง ทวายนะคะ ที่บ้านไร่วังพยอมจะเรียกว่า มะม่วงทองไม่รู้วายนะคะ เจ็ดลูกหนึ่งกิโลนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาเพาะนะคะ เพราะว่าที่บ้านไร่วังพยอมนี้ ปลูกมา ซื้อต้นพันธุ์มาปลูกนี่น่ากลัวหมื่นกว่าบาทแล้วนะคะ ไม่เคยได้เลยนะคะ เดี๋ยวก็วันนี้จะมาเพาะนะคะ แล้วก็จะย้ายที่ปลูกนะคะ ไปปลูกในสวนป่านะคะ หรือว่าในสวนคุณตานะคะ เพื่อย้ายที่นะคะ การเพาะ ก็แต่ละที่ก็จะไม่เหมือนกันนะคะสำหรับของบ้านไร่วังพยอมนี้ก็ จะใช้ <coughs> การฟันนะคะ ฟันหัวขั้วกับฟัน ทาง นี่ค่ะ อุ้ยฟันยากเนาะลื่น นี่ค่ะ ก็จะฟันทางตูด แล้วก็ฟันทางหัวนะคะ แล้วก็แช่น้ำนะคะ แช่น้ำใส่กะลาหรือว่าจะใส่ ใน ภาชนะอะไรก็ได้ ฟันหัวฟันท้ายเขาเรียกว่าฟันกะลาออกนะคะ บางที่เขาจะเฉาะนะคะ เฉาะเอาเอาเปลือก ที่เขาเรียกว่ากะลานะคะ เอาออกนะคะ ให้เหลือแต่เม็ด อันนี้ของบ้านไร่พยอมทำแบบนั้นไม่ได้นะคะ เดี๋ยวน้องกระรอกกินหมดนะคะ คาบลักคาบไปทั้ง อันเลยนะคะ อันนี้ก็เฉาะไว้แบบนี้ เดี๋ยวก็ หา กระป๋องอะไรที่ อากาศถ่ายเทเข้าได้ครอบไว้อีกทีนะคะ ไม่งั้นไม่เหลือนะคะ น้องกระรอกเจาะกินหมดนะคะ คาบหายหมด เพราะมาหลายรุ่นไม่เคยได้เลย ครั้งนี้ก็จะต้องให้ได้นะคะ เป็นมะม่วงที่ ออกลูกทั้งปีนะคะ แล้วก็ เวลายังไม่แก่นี้รสเปรี้ยวมาก แต่ถ้าเวลาสุกแล้วหวานกินกับข้าวเหนียวมะม่วงอร่อย คนโบราณจะชอบกินแบบนี้นะคะ อย่างมะม่วงน้ำดอกไม้จะเป็นมะม่วงที่ มีรสชาติหวานเย็นนะคะ ยิ่งซื้อตามตลาดด้วยแล้วหาหวานไม่เจอเลยนะคะ เขาเรียกว่าหัวท้ายก้น หัวหัวหวานก้นเปรี้ยวนะคะ เราก็จะเฉาะแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นการเพาะแบบสมัยโบราณนะคะ รุ่นพ่อแม่ปู่ย่าตายายก็จะเพาะแบบนี้ อันนี้ก็ เอาเม็ดมาแต่ ที่บ้านที่อ่างทองนะคะ ก็ ในช่วงสงกรานต์ก็ เด็กๆก็ มาเที่ยวไร่กันนะคะ มาสอยมะพร้าว มาสอย มะขามเทศมาคอยชมพู่มาสอยมะละกอ เพราะที่บ้านที่นู่น คือที่น้อยนะคะ มีที่ดินแค่ปลูกบ้านอย่างเดียวก็แค่ สองงานเท่านั้นเองนะคะก็เลยไม่สามารถที่จะ ปลูกอะไรได้ ก็มาปลูกที่ไร่นะคะที่นู่นก็เป็นที่พักอาศัย ใกล้ที่ทำงาน บ้านไม่ต้องเช่าแต่ข้าวต้องซื้อ ที่บ้านไร่ผักไม่ต้องซื้อ แต่ข้าวก็ต้องซื้อเหมือนเดิม นี่ค่ะ แล้วก็จะทำแบบนี้นะคะเดี๋ยวใส่กระป๋องนี้ไว้นะคะ อันนี้น้ำเยอะไปเนาะ เดี๋ยวเทน้ำออกก่อน น้ำไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่แค่พอ อ้าวลอยอีก ก็จะใส่เรียงเรียงกันนะคะ รู้สึกว่ากระป๋องจะ สูงไปนิดนึง เดี๋ยวเพื่อนๆก็จะไม่เห็นนะคะ เจ็ดเม็ด เป็นการเพาะแบบง่ายๆนะคะ สไตล์ของบ้านไร่วังพยอมแล้วก็ เป็นสมัยโบราณเขาก็จะเพาะกันแบบนี้นะคะ แช่เม็ดไว้แบบนี้นะคะ ก็เอาไว้ประมาณเดือนถึงเดือนครึ่งนะคะต้นก็จะสูงมา ประมาณสัก หนึ่งฟุตนะคะ ถ้าเราจะย้ายปลูกก็ปลูกได้ หรือว่าเราจะชำไว้ใส่ถุงชำไว้ก่อนก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีการเพาะสมัยโบราณแล้วก็ได้ผลดีนะคะ แต่สมัยนี้เขาจะกระเทาะเปลือกออก อันนี้ก็บ้านไร่วังพยอมไม่ถนัดในทางนั้นนะคะ ก็ใช้วิธีเพาะแบบนี้นะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ